สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาอีกแล้วนะคะกับ channel ของหญิงนะคะ ก็วันนี้นะคะหญิงจะมาทำเป็นไม่ใช่ unbox แต่ว่าจะมาแนะนำตัวที่ดูแลสุขภาพนะคะ ก็เป็นตัว thieves ชุดนี้เลย อันนี้เป็นชุดเป็นเซตหนึ่งเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ลดราคาอยู่เนาะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวก็แบบเออถอยมาดีกว่านะคะ เพราะว่าอะไรหญิงถึงเอามานะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราใช้ในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาถูพื้น น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม ถูโต๊ะ หรือว่ายาสีฟัน หรือว่าแม้แต่ยาล้างมือแอลกอฮอล์เงี้ยค่ะ ทุกอย่างนะคะมันมีเหมือนเป็นสารเคมี หรือว่าเป็นแอลกอฮอล์ที่แบบมันไม่ธรรมชาติเนาะ มันเป็นสารเคมีนะคะ ซึ่งสิ่งที่ใช้กับผิวเราอะค่ะ มันส่งผลต่อร่างกายเราพอๆกับสิ่งที่เรากินเข้าไปในร่างกายเลยนะคะ อย่างฝ่าเท้าเราเงี้ยค่ะ มีรูขุมขนที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้น้ำยาถูพื้นถูพื้นใช่ไหมคะ มันก็จะมีเหลืออยู่บนพื้นนะคะ แล้วเราก็เอาเท้าเรานะคะ ไปถูกับพื้นเงี้ย มันก็จะส่งตรงเข้าสู่กระแสเลือดเราทันทีเลยนะคะ ซึ่งมันเร็วมากๆ แค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นก็ไปสู่กระแสเลือดเราได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราใช้กับผิวเราใช้กับพื้นบ้านเราเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆเลยทีเดียวค่ะ เรานึกภาพนะคะ ถ้าบ้านไหนมีเด็กตัวเล็กๆเนี้ยค่ะ เขาคลานอยู่บนพื้นนะเขาก็ได้รับสารเคมีไปเต็มๆเลย ทั้งแบบทั้งตัวเลยอะ เพราะว่าเหมือนเขาคลานใช่ไหมทุกคนก็อยากจะมาแนะนำเซตนี้นะคะ เพราะว่าเซตนี้เนี่ยเขาเป็น plant based แล้วก็เป็นแอลกอฮอล์จากธรรมชาตินะคะ ก็เป็นของ Young Living นะคะ ซึ่งมันยิ่งกว่าออร์แกนิกอีก เกรดมันสูงมากๆเลยอะ Thieves เนี่ยมีประวัติอยู่ว่าในสมัย fifteenth century อะคือประมาณทศวรรษที่ สิบห้า หรือเปล่านะ เออ คือเหมือนมันมีโรคระบาดอะค่ะ เป็นกาฬโรคเนาะ อยู่ที่แถวยุโรปเลยเนาะ แล้วก็คนล้มตายนะคะ แบบเยอะมาก แล้วมีโจรกลุ่มหนึ่งอะค่ะ สี่คนหรือห้าคนเนี่ยแหละ เขาอาบสมุนไพร เขาก็ไม่ได้บอกนะคะ แล้วเหมือนเขาก็ไปขโมยของศพ พอไปขโมยของศพเสร็จปุ๊บ เขาไม่ติดโรค ทั้งๆที่แบบไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งกับศพ เพราะว่ากลัวติดโรคนะคะ แต่ว่าโจรกลุ่มนี้เข้าไปขโมยของ แล้วก็ได้ของออกมาโดยที่เขาไม่ติดโรค ตำรวจนะคะ ก็เลยไปจับโจรกลุ่มนี้มาเพื่อสอบสวนว่าแบบเออเนี่ยทำไม ทำไมเขาถึงไม่ติดโรคอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ค้นพบว่าโจรนะคะเขาใช้สมุนไพรห้าอย่างนะคะ ซึ่งมันอยู่ในส่วนผสมของ thieves อยู่แล้วนะคะ ก็จะมีเลมอน อบเชย ยูคาลิปตัส โรสแมรี่ ซึ่งห้าอย่างเนี้ยเขาใช้อาบก่อนไปขโมยของเนาะ เพราะฉะนั้น ดีแกรี่ยังอะค่ะ ก็เลยเอาส่วนผสมทั้งห้าอย่างนี้นะคะ มาผลิตเป็น thieves thieves ที่แปลว่าโจรเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าประวัติมันมาจากโจรเนาะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่เราต้องรักษาสุขภาพมากๆ แล้วก็ต้องดูแลความสะอาดมากๆนะคะ ก็ thieves เนี่ยก็จะตอบโจทย์ในทุกบ้านและควรจะมีในทุกบ้านเลยนะคะ เพราะว่าความสะอาดต้องมาอันดับหนึ่งเนาะ ทุกวันนี้ในยุคโควิดนะคะ เศร้าอะ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำทีละตัวเลยนะคะ ในเซตจะมีอะไรบ้าง อันนี้คือ mouthwash นะคะ ก็จะเป็นน้ำยาบ้วนปากนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าแบบน่าจะทำความสะอาดได้ดีมาก เพราะเมื่อวานลองใช้ฝานึงอะค่ะ แล้วก็แบบกลั้วปาก คือแบบสัมผัสได้ถึงความสมุนไพร แล้วก็ความแบบมันแสบอะมันเหมือนแบบมันไปทำความสะอาดในปากเรา แต่มันก็หวานนะ แล้วก็บ้วนไป สามสิบถึงหกสิบ วินะคะ แล้วก็ไปคายทิ้ง ตัวต่อมานะคะ essential oil thieves นะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถผสมกับน้ำดื่มได้ หนึ่ง หยดนะคะ ผสมน้ำดื่มก็จะเสริมภูมิคุ้มกันเราทุกเช้า แล้วก็สามารถหยดใส่ diffuser แบบนี้ได้นะคะ แล้วก็เปิดไว้ก็จะทำให้บรรยากาศของห้องเรามันแบบสะอาด ตัว Thieves อันนี้อะค่ะ ถ้าหยดดื่มทุกเช้านะคะ จะสามารถช่วยเรื่องภูมิแพ้ได้นะคะ เพราะว่าจากที่ฟังพี่บุตรมาค่ะ คือแฟนพี่บุตรอะค่ะ เขาเป็นภูมิแพ้แบบเป็นมานานกว่าประมาณ สิบ ปีได้นะคะ แล้วก็เหมือนเขาก็ใช้ตัวเนี้ยหยดกินทุกเช้านะคะ แล้วปรากฏว่าอาการภูมิแพ้นั้นหายไป เพราะฉะนั้นอันนี้อะค่ะ มันช่วยเรื่องสร้างภูมิต้านทาน แล้วก็ช่วยเรื่องภูมิแพ้
อ่ะตรงนี้ ตก
อันต่อไป hand sanitizer นะคะ ก็จะเป็นเจลล้างมือ แต่เป็นเจลล้างมือที่เป็นธรรมชาตินะคะ เคยสังเกตไหมว่าแบบเวลาเราล้างมือทุกวันนี้อะพอเรายิ่งล้างมือบ่อย มือเราจะยิ่งแห้งแล้วก็ยิ่งแบบแสบ ซึ่งเพราะว่าแอลกอฮอล์ของเจลล้างมือค่ะ มันไปกัดมือ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นแอลกอฮอล์ธรรมชาตินะคะ มันก็ไม่ทำให้มือแห้งอะตัวต่อไป household cleaner นะคะ ตัวนี้มีเป็นอเนกประสงค์มากๆนะคะ เดี๋ยวจะแปะสูตรให้ดูนะคะ แบบสูตรเต็มเลยอะในอินเทอร์เน็ตในกลุ่มในอะไรแบบเนี้ยคือแบบอันนี้อะมันสามารถใช้ได้ สามสิบ ครั้งนะคะ เพราะว่าครั้งหนึ่งอันนี้คือเหมือนแบบเขา concentrate มาแล้วเนาะ พอจะใช้ครั้งหนึ่งเนี้ยก็คือใช้ประมาณ หนึ่ง ฝา
เห็นในสูตรเขาจะมีเอาไปผสมนู่นผสมนี่อะไรเงี้ย
ก็สามารถใช้ได้ตั้ง สามสิบ ครั้ง ซึ่งก็น่าจะประหยัดไปเยอะมากๆอยู่อะแล้วในเซ็ตคือเขาให้มา สอง ขวดไง ก็แบบ หกสิบ ครั้งก็คูณไปนะคะ ก็ว่าจะประหยัดขนาดไหน ซึ่งอันเนี้ยสามารถใช้ถูพื้น ถูโต๊ะ ถูหน้า ถูอะไรก็ได้ เพราะว่ามันเป็นแบบ household cleaner อะทุกคน คือมันอเนกประสงค์มากๆนะ อันนี้นะคะก็จะเป็น foaming hand soap นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยตอนแรกอะหญิงไม่รู้ หญิงคิดว่ามันต้องเอาไปผสม ซึ่งจริงๆไม่ใช่ เขาให้เป็นหัวบีบแบบนี้มานะคะ พอเอามาใส่ปุ๊บเนี่ย มันก็จะบีบเขย่าก่อนเนาะ เขย่าเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นโฟมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองบีบให้ดูนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปบีบในห้องน้ำนะทุกคน ก็เดี๋ยวจะขึ้น footage ให้ตรงนี้เนาะ ก็บีบออกมานะคะ แล้วก็ล้างมือมันก็จะเป็นกลิ่น Thieves นะคะ แล้วก็จะมีเลมอน ซึ่งเลมอนกับส้ม essential oil เนี่ยมันช่วยเรื่องทำความสะอาดอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้หญิงก็เพิ่งรู้จากพี่ออสนะคะ
เวลาเสื้อเราอะค่ะโดนปากกาขีดเงี้ยแล้วมันซักไม่ออกวันนั้นซักเท่าไหร่ก็ซักไม่ออกเลยค่ะที่เขาใช้อันเนี้ยค่ะบีบไปแล้วก็รอประมาณสิบห้านาที
เสร็จแล้วขยี้อะแล้วไอ้ปากกาอันนั้นอะมันหลุดออกมาคือแบบเขาซักตั้งนานซักไม่ออกอะแต่เจออันนี้เข้าไปอะซักออกงง แล้วก็มี ยาสีฟันนะคะ เป็นยาสีฟันของ Thieves เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น Aroma Bright นะคะ ซึ่งใน Young Living เนี่ยเขาจะมียาสีฟันหลายชนิดหลายแบบมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะน่าจะเป็นแบบกลิ่นเปปเปอร์มินต์ผสมกับเลมอนนะคะ หญิงว่าอร่อยนะ เพราะว่าหญิงมียาสีฟันอยู่ในนั้นอีกอันนึง แต่ไม่ใช่แบบนี้นะคะ แต่ว่าคล้ายๆกัน รู้สึกว่าแบบเออแปรงแล้วมันอร่อยดีอะแล้วมันปลอดภัยด้วยนะทุกคน คือมันไม่มีสารเคมีหรืออะไรที่แบบเราไม่รู้จักอะเราใช้ของธรรมชาติอะมันก็เลยรู้สึกแบบเออโล่งใจว่าเอออย่างน้อยก็เราก็ไม่ได้รับสารเคมีเข้าไปในร่างกาย เพราะว่าเราใช้เวลาอยู่ในบ้านนานกว่าอยู่ข้างนอกอยู่แล้วนะคะ ทุกวันนี้ ต่อมานะคะก็เป็นตัวสเปรย์สเปรย์ Thieves นะคะ ตัวนี้ก็จะใช้เอาไว้ฉีดแมสนะคะ เวลาเราใส่แมสเนี้ยมันก็จะรู้สึกแบบอับๆใช่ไหมเราก็สามารถฉีดข้างนอกแมสนะคะ ข้างนอกนะคะ แล้วก็รอให้มันแห้งแป๊บนึงแล้วก็เอามาใส่นะคะ มันก็จะรู้สึกสดชื่น แล้วก็ที่สำคัญเราสามารถเอาไปฉีดแบบพวกโต๊ะอะไรพวกนี้ ซึ่งมันเป็นขนาดที่แบบพกพาได้อะทุกคนก็ใส่กระเป๋าไปนะคะ เวลาเราจะ
ไปนั่งโต๊ะที่ไหนเงี้ยเราก็ฉีดก่อนเนาะแล้วก็ทำความสะอาดโต๊ะก่อนแล้วก็ค่อยไปนั่งนะคะซึ่งมันพกพาง่ายมากๆทุกคนแล้วมันก็อยู่ในเซตเนี้ย
ก็จบแล้วนะคะวันนี้แล้วถ้าใครสนใจนะคะ ก็ใครที่ส่งลิงก์นี้ให้คุณมาดูนะคะ ก็ไปทักไปหาคนนั้นได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเจอใน YouTube หรือว่าเจอใน Instagram ไอ จี TikTok อะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักมาหาหญิงได้เลยนะคะ เดี๋ยวหญิงจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ข้างล่าง แล้วก็ลิงก์ไลน์ตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย